หันยืนเลยยืน
อ่ะ
เอายืน
เอาออก
ถ่ายแล้ว
ขาจังน่ะ
เอาเลย เอาค่ะออก
เดี๋ยวยืนก่อนเฮ้ย
เอา
บ่ทันได้ไปละเว้ย
จับ
เอาเนาะ
พ่อบอกให้เฮ็ดจังซี่ประจำ
เอาเนาะสวัสดีค่ะ FC ช่องวัล รุ่งรวยทุกท่านนะคะ ผลเลขออกมานะคะ อันนี้นางเสบียงนะคะ ได้46นะคะ446นะคะลอตเตอรี่2ใบนะคะ2ใบนะแล้วมีท่านใดที่ถูกมั่งคะ ท่านใดที่ได้มั่ง46 46เป็นเลขอะไรเอ่ยเป็นเลขเสา
เลขอะไร
เสา
เลขอะไร
เลขเสากับ
เลข
เลขเสาปู
เลขทหารเด้
ศาลเก่ามีเสา
พูดที่ท่านบอก
ศาลเก่ามีเสาสี่ต้นศาลใหม่สิเอาเสาหกต้น
ปู่บอก
แล้วก็ทหารมาไม่ครบ
ปู่บอก ทหารก็มาบ่ครบไปหกคนเนาะยังสี่บ่ไปน่ะ
นะ
อืม
เพิ่นถาม
อ่า
ไปหกคนขาด4คน
ขาดสี่คน
ท่านบอกแล้วก็อะไรนะ24 24
2424กับพุ่นพักกันไปบวกอีหยังบุ
<laughs>
เป็น46นะคะแต่เราก็เอาไม่ได้นะตัวเลขที่ท่านยกเนาะแล้วก็ ในยันที่ท่านเขียนให้ก็จะมี6มีเลข 64ด้วยนะคะมีเลข
มี 64
เอาปู่ก็บอกว่าได้จอกหัวปีหัวปีหัวปีมันก็
64
เลขจอก
64 เนาะเด็ก
ไอหัวปี
พศ 64เนาะต่อไป
64นะคะแต่ก็เลยออกนะคะฉะนั้นต่อไป เราจะแจ้งว่าเราจะไม่สรุปตัวเลขให้นะคะต่อไปเพราะสรุปแล้วมันจะไม่ออกแต่มันจะออกตรงคำพูดนะคะให้ทุกท่านเข้ามาชมคลิปนะคะ
สรุปไม่เข้า
เอาคำพูด
จับเอาคำพูดของพ่อนะคะที่ท่านลงนะคะแล้วเอาไปตีนะคะตรงนั้นท่านจะได้นะคะแต่พอเราสรุปให้ปุ๊บมันไม่ออกเลขที่เราสรุปเนาะแต่มันกลับออกคำพูดของท่านนะคะทุกครั้งเลยนะคำพูดท่านจะเป็นตัวเลขนะคะแฝงปริศนาไว้นะคะอาจท่านใบ้มาเป็นคำพูดนะคะแต่เที่ยวนี้ก็ตรงๆนะคะก็มี FC บางท่านนะคะก็ได้โอนร่วมมานะคะก็มีโชคนะคะ จาก ปู่ดำนะคะท่านบอกว่า6เสา6ต้นนะคะแล้วท่านทำอย่างนี้ นะคะเขาก็เลยไปซื้อ64นะคะ64 2,000 บาทนะคะเขาถูก
แค่ดูคลิป
ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะแค่เปิดเข้ามาดูคลิปแป๊บเดียวเจอช็อตเด็ดไปมีโชคไปนะคะถือว่าเป็นโชคของเขานะคะส่วนเราถูก46 50 บาทค่ะเล่น50เพราะมันอั้นนะคะก็เลยเล่นไม่เยอะนะคะแต่ส่วนใหญ่บางท่านก็ ไม่ถูกนะคะไม่ถูกถ้าชมคลิปมีท่านใดถูกก็เม้นใต้คลิปได้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมี
บอกคนนี้
ภารกิจ
นั่งนี่เลยนั่งนี่
รถ
นั่ง
ไอ้
แล้วก็รถนะคะเต่าก็คือของเต่าของวัล รุ่งรวยนะคะทะเบียน456นะคะท่านก็ไปตบนะคะตบทะเบียนรถนะคะแล้วที่ท่านพูดว่าเต่าตัวนี้มันแปลกมันร้องแวะแวะนะคะเต่าตัวนี้มันร้องแวะเราก็มาตีได้หลังหวยออกก็คือเต่าตัวเนี้ยมันคลอดแล้วมันแปลกแวะแวะคือเด็กที่เกิดใหม่ก็คือมันออกแล้วนะคะคือมันคลอดมาแล้วก็กลายเป็นนะคะทะเบียนรถนะคะ456นะคะ นะคะเราตัดเล่น46นะคะที่ถูก46นะคะแล้วก็56แล้วก็45นะคะแต่มันออก46นะคะแล้วท่านบอกว่าเลขออกหัวปีนะคะหัวปีนะคะหัวปีก็คือปี64นะคะ6446นะคะก็เลยบางท่านก็ถูก นะคะได้อยู่นะคะแล้วก็มีท่านที่ไม่ได้ไปนะคะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ถูก10 บาทนะคะถูกกัน10 บาทนะคะบางท่านก็มีถูกนะคะก็เลยอัดคลิปไว้แล้วก็ยังไงก็
คันนั้นให้ตั้งแต่งวด
คันนี้นะคะคันนี้ส่วนคันนี้
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นะคะวันที่อัญเชิญแม่ตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนทองมาซูมใกล้ๆนะมาซูมใกล้ๆแม่ตะเคียนทองนะคะท่านปิดยังไงปิดอย่างนี้ใช่ไหม
เห็น ปิดข้างหลัง
ปิดข้างหลัง
ปิดสองตัวหลัง
ปิดอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ปิด61นะ
อย่างนี้
ปิด61
อย่างนี้
ปิด61ออก61
ปิด61นะออก61นะคะ ออก661นะคะมาออกงวดนี้ก็คือท่านบอกงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนะคะแล้วก็เลขท่านย้อนก็คือที่ท่านเขียนไว้864ใช่ไหมที่เราเล่นกันนะคะวงกลมที่ตามงานนะคะงานกฐินนะคะ864นะคะงานกฐินนะทั้งสองวัดวัดมุกดาหารกับนี้ก็มาออก4664งวดนี้นะคะฉะนั้นเลขเก่าท่านไม่ควรทิ้งนะคะอย่างน้อย2งวดนะคะงวดที่3อาจจะออกนะคะไม่ควรทิ้งนะคะแต่นี้ เราว่าเราทำการบ้านดีแล้วก็ยังไม่ได้จับคำท่านตรงนั้นนะคะนี้ก็จะแจ้งให้ทราบเนาะต่อไปเราจะไม่สรุปเพราะสรุปเลขเรามันไม่ออกเลขแต่จริงๆท่านให้แม่นนะคะให้แม่นตรงที่คำพูดท่านทุกๆงวดจะออกหมดเลยแต่เราก็ยัง
ไม่มีปัญญา
ตีไม่ได้เอารับไม่ได้เอาเงินไม่ได้นะคะตรงนั้น
บ่เป็นสักที
นะคะก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะก็ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราค่อยนะคะทำภารกิจที่จะต้องสร้างนะคะ
เอาใหม่
ศาลนะคะแล้วก็เอาใหม่นะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะกับคนที่ หมดไปเยอะนะคะก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะอย่าเพิ่งท้อใจ
อย่าลงเยอะอย่าลงเยอะพอ
อย่าลงเยอะนะคะต่อไปเราเล่นแค่พอให้ออมลงนะคะออมลงนะคะเพราะว่าเลขคำว่าเลขเนาะมันก็มีเคลื่อนมีอะไรได้นะคะค่อยๆแปลแล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะคะก็ กับท่านบางท่านที่ไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะส่วนท่านที่ถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะที่ท่านได้ถูกกันนะคะแต่ส่วนใดท่านใดถูกบ้างนะคะถูกก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะคะ ก็
เดี๋ยวมา
ไม่มีอะไร
พฤหัสศุกร์ไปสำรวจราคาเสา
เดี๋ยวพฤหัสศุกร์นะคะเดี๋ยวเราจะไป ดูนะคะราคาเสาต้นเท่าไหร่นะท่านบอกว่าเสา6ต้นนะคะ
หอมเจียว
แล้วท่านก็ทำอย่างนี้นะคะ
หอมเจียว
6446นะคะ
นั่นห
64นะคะ มันก็ออกจริงๆนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เต่าร้องอูแวมันก็เป็นทะเบียนรถจริง ๆ อีกนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ไว้ งวดนี้เราไม่ได้นะคะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่นะคะงวดหน้าเรา นะคะ นั่นอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ เพราะว่าซื้อเยอะแล้วรู้สึกบางท่านทุ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ หมดกันหลายอยู่นะคะ เป็นหลักหมื่นอยู่นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยส่วนใดถูกก็ท่านใดถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าไงคลิปลง คอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงคลิปนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงกลางคืน
นางเสบียงออกต้นหนึ่ง
นะคะแล้วก็เดี๋ยวนาง นางเสบียงนะคะ จะต้นหนึ่งนะคะแต่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวก็ขอฝากไว้
สองเสาต้นหนึ่งเหรอ
เสาต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีท่านอยู่ ที่นั่นมานะคะเป็นเจ้าภาพเสานะคะ FC ทางบ้านดูคะก็มีเจ้าภาพเสานะคะ
เออมีเสามีหลังคา
ก็อีก 2ต้นนะคะมีเป็น พี่ขนมอยู่1ต้นนะคะ แล้วก็พี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งคะที่โทรได้ที่ติดต่อมาก็อีก1ต้นนะคะแล้วเดี๋ยวส่วนท่านใดก็ยังมีหลังคาท่าน
ใจเต็มอยู่ใส่อย่าหนีอ่อยจะใจ 50 บาท
เออมีโครงเหล็กมีหลังคามี
เนาะ หลังคามีโครงเหล็กมีหลังคานะคะแล้วก็มีฐานที่ท่านบอกนะคะ
ผู้ใดใจเลขเต็มทุกคน
อิฐมีปูน
รวมฐานอิฐหินปูนทรายนะคะเรามาร่วม
ยุ่งเทพยังใจ 35 บาทเลย
กันสร้างศาลของพ่อดำให้สำเร็จผลนะคะ
อีน้อยนะมันถึงนั่นได้35 บาท
หลังจากนี้ก็ขอฝาก คลิปนี้
บ่ได้บันเฮาใจ 40บาท
นะไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะคลิป
เอาหกหนึ่งใจเต็ม 46บ่
ต่อไป
ต่อไปค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากนะคะทุกท่านที่ได้เข้ามาชม
เต็ม มันเป็นเลขของนายกนี่นายกประเทศอื่นนี่เขาอยากตั้งเป็นนัก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนที่